สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูมิวก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆทำกันด้วยนะคะ ในหน่วยฤดูฝนค่ะ ค่ะกิจกรรมนะคะ มีชื่อว่าตุ๊กตาไล่ฝนค่ะ
เรามาดูอุปกรณ์ทำตุ๊กตาไล่ฝนกันเลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ มีกรรไกร กาว กระดุม ปากกาเมจิกสีดำ เชือก และเศษผ้าค่ะ
ค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำเศษผ้าที่ไม่ใช้แล้วมาตัดเป็นผืนสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำเศษผ้าที่เราไม่ใช้แล้วมาปั้นเป็นก้อนกลมๆเลยค่ะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำลงไปวางในผืนผ้าที่เราตัดไว้ค่ะ จากนั้นห่อก้อนกลมๆเลยค่ะ
ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ที่ฝนมันตกก็เพราะว่ากบมันร้อง
เมื่อเด็กๆห่อเสร็จนะคะ ให้เด็กๆนำเชือก มามัด ก้อนกลมๆที่เราห่อไว้นะคะ มัดให้แน่นๆนะคะ ขั้นตอนนี้ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆมัดได้นะคะ เมื่อเรามัดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ
นำกระดุมนะคะ มาติดเป็นลูกตาของ ตุ๊กตาไล่ฝนค่ะ เมื่อติดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำปากกาเคมีสีดำมาค่ะ มาวาดเป็นปากเลยค่ะ หรือถ้าผู้ปกครองไม่มีกระดุมนะคะ ก็สามารถนำปากกาเคมีสีดำมาวาดเป็นตาเป็นปากได้ค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำตุ๊กตาไล่ฝนของเรามาแขวนที่ต้นไม้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ ค่ะ เมื่อแขวนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ
ค่ะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ